ต้นคนนี้เขาเป็นต้นไม้พูดได้เขาลองพูดกับณปายณปายลองไปคุยกับเขาสิคะ
เขา
สวัสดีค่ะ
ทำไมมันก็งับปากอะ
เห็นไหมเนี่ยมันกระพริบตา ต้นคนนี้เขาเป็นต้นไม้พูดได้เขาลองพูดกับณปายณปายลองไปคุยกับเขาสิคะ
เขา
สวัสดีค่ะ
ทำไมมันก็งับปากอะ
เห็นไหมเนี่ยมันกระพริบตา
เราสวัสดีเขาสิ สวัสดีค่ะคุณต้นไม้
แล้วไปมีนี่ด้วย Napai Show
เหนื่อยไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน ที่ Heddien Vilage ไปดิ
มา
แย่เสือเลย กัดไหม ว้าว กัดไหม สวัสดีครับน้องๆหนูๆตอนนี้เราอยู่ที่ไดโนเสาร์วิลเลจนะครับ เรามาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ไป ชมกันเลยครับ โอ้โห เห็นไหมอันนั้นในรั้วนะครับเห็นไดโนเสาร์ ตัวใหญ่ อยู่ตรงนั้น เราไปดูกันดีกว่ามันมีอะไรกันนะครับ ที่เราดูกันจากหน้าประตูนะครับก็เห็นเจ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวใหญ่เลย เขามีชื่อว่าอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาชื่ออะไร นะครับ เจ้าตัวนี้คือตัวได โพโรดัส เนาะอาจจะออกเสียงผิดไปนิดนึง นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นเจ้าตัวใหญ่เนี่ยคอยาว โอ้โหเป็นตัวเด่นสง่าเลย ชื่ออะไรกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันชื่ออะไรกันพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานี่ชื่ออะไรเอ่ย แบนคิโอซอรัสนะมีความยาวทั้งหมด30 เมตรสูง12 เมตร เป็นสัตว์ประเภทกินพืชนะครับลักษณะเด่นของเขาคือคอยาว เราไปดูภาพเต็มๆกันอีกทีนึง ตัวใหญ่มากครับ โอ้อันนี้น่าจะทำเหมือนของจริงเลยนะครับเนี่ย ดูลักษณะของเขาตัวใหญ่มากเลย โอ้โห กล้องแผ่นไม่หมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือพระเอกของเราเลยนะครับตัวไทโรโนซอรัสหรือตัวทีเล็กเนาะ ความยาว จากหัวถึงหางเนี่ย12 ถึง 14 เมตรนะครับส่วนสูงเนี่ย4 เมตรด้วยกันตัวนี้จะกิน สัตว์เป็นอาหาร ถ้าใครเคยดูการ์ตูนพวก ทีเร็กอะไรเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับ
สนุกไหมสนุกไหมคะ
สนุกไหมสนุกไปเล่นบ้านบอลไหม
ป่ะเนี่ยเล่นตรงนั้น
ป่ะ
มาแล้วพี่แพรมาแล้ว
ว้า
ถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ทำไมถอดรองเท้า พี่จะไปแล้วนะ
เอ้าโอ้เด็กๆตอนนี้ก็ ไดโนเสาร์ ไปเลย
อยู่ไหนกันแล้ว
หายาก
โอ้อยู่นู่นกันเอง What? ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่งเออ พร้อมแล้วอยู่ไหนกันแล้ว
ทำไมกระโดด ไดโนเสาร์โตเต้ทำไม ไดโนเสาร์มากับพี่แพรแล้วทำไมกระโดด
โอ้อยู่นู่นกันเอง What? ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่งเออ พร้อมแล้ว
ไดโนเสาร์โตเต้ทำไม ไดโนเสาร์มากับพี่แพรแล้ว
มาเลย พร้อมแล้ว เออ
ท่าน้ำปลายโหดมากเลยค่ะ
ดูหน้าปลานะ ถึงตัว
น้ำลูกน้ำไปลูกหัวลูกหัวหัว
ไปเร็วพี่แพรเข้ามาด้วยกันเลย เย้
เราไปยืน
จับเชือกจับเชือก ดึงเชือกขึ้นเออนั่นแหละถูกต้อง ดึงเชือกสองมือเลย อึ๊บ โบกมือหน่อยให้เราโบกมือหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อยเอ้
แม่
รับรองขึ้นรถปุ๊บสลบแน่นอน
พี่จะขึ้นตอนสีอันนี้นะ แล้วมาเข้ามานี่
เหนื่อยไหมคะวันนี้เหนื่อยไหม สู้ไหม ไม่สู้แล้วเหรอ สู้ไหม ค่ะ สู้ไหม ไม่สู้แล้ว <laughs> เห็นไหมขี่ม้าไหมคะ ไปดูม้าดูม้านะคะ เห็นม้าไหมคะ
อยากขี่ไหมคะอยากขี่ม้าไหม ณปาย อยากขี่ไหม
หนูอยากขี่ม้าไหมลูก
ได้ยินเสียงว้าวไหม
โอ้มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพ่อเก็บกล้องก่อนนะคะ โอเค เก่งมาก หมดพลังแล้ว <laughs> หมดพลังแล้วค่ะ วันนี้เด็กหมดพลังแล้วค่ะ วันนี้น้าปายหมดพลังแล้ว ไปง่วงนอนแล้ว วันนี้เราไปดูอะไรครับไปดูแกะกันดีกว่า มา ว้าวแกะแล้ว
แกะยาวเนาะตรงนี้แกะยาว
โอ้ดูดิ
นี่
หมู่บ้านสัตว์เลี้ยง โอ้มาอย่างเร็วเลยค่ะ หมดหรือยัง โอเคเด็กๆให้หมดหรือยัง เอามาเร็วเร็วเร็วมาใกล้ๆกันเร็วเร็ว
มาใกล้ๆเดี๋ยวแม่จับ
เร็วเร็วเร็วไปมาใกล้ๆเร็ว
น้องเอาแม่จับเลยลูก
เห็นไหม
ตัวเล็กๆตรงนี้ไหมคะ
ไปมาเร็ว
น้าไปมาน้าไปมานี่มาไม่ต้องกลัว
เอาเร็วๆมันมารอหลายตัวแล้วค่ะเร็วๆเด็กๆ เฮ้ยดูนะไปไม่กลัวนะไปกลัวเหรอลูก
What? โอเคพี่แพรคนนี้หมดแล้ว
ไม่ อ้าวน้องปายรอ
บ้านแก บ้านไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอให้นมก่อนโอ้โหกินอร่อยเลยนะคะ
ได้ป้อนเลยลูก
โอ้ โอ้
โอเค
โอเค มันหิวค่ะลูกมันหิว สนุกไหมคะ
โอเคเรียบร้อยมา มาแล้ว มีตัวไหนอีกไหมมาทางนี้ไหม มาทางนี้มาแล้วไปมาทางนี้มา
โอ้กระต่าย เอ้าให้คุณแรบบิทเลยแรบบิท
มาเร็ว มาเร็วกระต่ายโอ้ยใหญ่บนมือกันกระต่าย
ต้องแย่งกันป้อน
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
สองตัวไงป้อนคนละตัวก็ได้
มันอิ่มแล้วลูกน้องแพรไปให้อันอื่นดีกว่า อันนี้นี่
นี่มีมาตรงนี้อีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาแล้วแล้วมาเต็มเลยเอาละให้เร็วเร็วอ๋อ ให้กระต่ายเต็มเลยโอ้ตัวนี้น่ารักเห็นไหม กินไหมลูก <laughs> ณปายพยายามจะให้กระต่ายกินแต่กระต่ายไม่กินตัวนี้
กระต่าย กระต่าย
เรียกคุณกระต่ายเลยค่ะ
แปะ
กินอะไรลูก โอ้โห ได้ไอติมมันใหญ่เลย อร่อยไหมคะ
แตงโมอร่อยไหม
โอ้ได้ไอติมปุ๊บไม่คุยกับพ่อเลย
เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรูป
เห็นไหม
กินไอติม
ขอพ่อกินหน่อยได้ไหมคะ ขอพ่อกินหน่อยได้ไหม ไม่ได้โอเคไม่แย่งก็ได้ โอเค อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมคะ อร่อยอะค่ะ ได้อันนี้รสอะไรคะไอติมรสอะไรคะ
รสสีแดงค่ะ
มันใช่มันรสสีม่วงใช่ไหมมันรสสีม่วงใช่ไหมคะ
ไปเร็ว
ขอพ่อกินหนึ่งคำได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะโอเค โอ้โหนี่กลัวพ่อแย่งกินยัดเข้าไปหมดเลยเหรอ ฮะ โอ้ยโอ้โหไม่แบ่งพ่อเลย โอเคพ่อไม่แย่งแล้วค่ะ
ไปดูต้นไม้ไหน อ๋อมาลองถือให้ ถึงแล้วโอเค
น้ำไปจะไปดูต้นไม้นะ ต้นไม้ตรงนั้นอ่ะ
ไปดูตัวอะไรนะตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
มันพูดได้ด้วย
น้ำไป คนไม้ก็ตามมานะ
ต้นไม้พูดได้ด้วย
บ๊ายบาย
จะไปดูเหรอ หน้าตามันน่ากลัวมากเลยนะต้นไม้
ต้ คนนี้เขาเป็นต้นไม้พูดได้เขาลองพูดกับณปายณปายลองคุยกับเขาสิ
ทำไมมัน งัดปากอะ
เนี่ยมันกระพริบตา
เอาสวัสดีเขาสิสวัสดีค่ะคุณต้นไม้
แล้วไปมีนี่ด้วย
โอ้ ต้นคนนี้เขาเป็นต้นไม้พูดได้เขาลองพูดกับณปายณปายลองคุยกับเขาสิ
เขา
สวัสดีค่ะ
ทำไมมัน งัดปากอะ
เนี่ยมันกระพริบตา
เอาสวัสดีเขาสิสวัสดีค่ะคุณต้นไม้
แล้วไปมีนี่ด้วย
โอ้ นั่นไปกลัวเหรอคะโอ้อ่ะป่ามาเล่นตรงนี้
1 2 3แชะยิ้ม อ้าวไปดูมดไหมไปดูมดไหมไหนๆก็ลงแล้วไปดูมดไหม
อะไรตรงนั้นนะพึ่ง
เอาไปดูผึ้งไหมไปดูผึ้งกันไหม
ไปวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งค่อยๆเดิน แอปเปิลอันใหญ่ไหม
น้ำปลา
โอ้แอปเปิลอันใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆ อ้าว
ตัวใหญ่มากน้ำปลาตีมดเร็ว
ใหญ่มากเลยเหรอ มีมดด้วย โอ้โหมดตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยไปหาแมง
เอาไปดูแมงไปดูแมงไปดูแมง อันนี้คือแมงอะไรคะ
เฮ้ยจะไปหาหอย
ขึ้นไหมขึ้นแมงไหมขึ้นแมงกันไหม โอ้โหอันนี้ตัวเบ้อเร่อเลย เอาเด็กๆไปดูหอยเลยหอยทาก อ้าวขี่หอยทากกันไหมคะ ขี่หอยทากกันไหม
น้องไปดูนี่ กันเถอะ
กลับกันหรือยังคะเด็กๆกลับได้แล้วอ้าวกลับกันนะคะกลับบ้านได้แล้วค่ะเอา
กลับแล้ว
bye bye ด้วย bye bye กล้องหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะน้องแพร bye bye หน่อยค่ะ
See you again.
โอเค อย่าลืมกดอะไรนะคะ
อย่าลืมกด Facebook
ไม่ใช่อย่าลืมกดอะไรกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
โอเคเอา